ห้าวเป้งนะ ห้าวเป้งของไอ้แดงนี่ก็ไม่ธรรมดานะ ห้าวเป้งเนี่ยน่าจะ สู้ใจขาดนะนี่พี่ชายแท้ๆของรถเล็กนะครับพี่ชายแท้ๆของรถเล็กตัวเมื่อกี้นี่เองนะใจได้ทั้งสองคน อ๋อ มีกระซิบมาบอกน้ำเงินน้องเพชรประภาพรนะครับ นะ เชื้อสายดีทั้งคู่นะครับนะ กระดูกมวยดีกว่าแน่นะน้ำเงินนะกระดูกมวยนี่ ทางบ้านนอกนะสามวยเรียกกระดูกมวยบ้านนอกนะครับกระดูกมวยบ้านนอกกับเมืองกรุงเนี่ยน้ำเงินดีกว่าแน่นะครับนะ
แม่มาดูลีลาการไหว้ครูของฝ่ายน้ำเงินนี่โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดา แม่สาวน้อยปะแป้ง โอ้โห นึกถึงจอมไหว้ครูเลยนะครับ คู่นี้ได้เสียแน่นอนครับ มวยเดินสาย นะครับได้เสียแน่นอนคู่นี้นะครับร้อย สรุปยังไงน้องฟื้นยัง พรุ่งนี้ทำงานปะเนี่ย <laughs> ทำนะ ยังไหวนะ มาปล่อยตัวยกหนึ่ง แดงรถไททันรถสวยจ่าเจตน้ำเงินจอมแก่นสอเดชพันธ์ได้เสียแล้วมือคู่นี้ได้เสียนะครับ กระดูกมวยการผ่านมวยนี่ไอ้น้ำเงินจะดีกว่าไอ้แดงเป็นปี๊บอะ มาชกให้สนุก มีรางวัลพิเศษให้ แดงรถไททันหรือว่าเวลไฟ รถสวยจ่าเจต โอ้ย มา กระดูกมวยการผ่านมวยนี่ไอ้น้ำเงินดีกว่าไอ้แดงเป็นปี๊บอ่ะ นะแต่วันนี้มาชกนี่ไอ้แดงนี่ฟอร์มสด นะครับฟอร์มสดขึ้นมา โอ้โห เตะไปที่ขา โอ้ยสายเม็ดเท มามาดูในของลงมาเฮ้ย กดลงมา ได้เสียแน่นอนคู่นี้ได้เสียแน่นอน กระดูกมวยการผ่านมวยที่น้ำเงินน่ะไอ้แดงนี่สดขึ้นมา ขยับเข้ามา แดงรถไททันโรเวลไฟน้ำเงินจอมแก่นสอเดชพันธ์ อุ้ยงัดศอกเมื่อกี้แตกไหม โอ้ยเจอศอก มาออกไปใกล้ ซ้ายหน้าออกไป ขยับเข้ามาหัวขวา เป็นไง เป็นไงกดแขนมาตีโอ้ย ตีโอ้ย พอปล่อยมือดิเออกรรมการบอกหยุดปล่อยมือเลย อ่า ฟัง สั่งหยุดต้องหยุดครับน้ำใจนักกีฬา
กรรมการเกรียงศักดิ์ต้องเตือนนะครับนะต้องเตือนคือเป็นเกมกีฬาลูกตอนน้ำมาไม่โกรธกัน
อุ้ย
อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปมวยคู่นี้นะครับนะ
จอมแก่นเดินมาปัก โอ้ยศอกที่ศอกหมดยกหมดยกหมดยกเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาลูกไม่เอาใจเย็นๆไอ้หนูเองไม่เอา
ชกมาแค่สองนาทีอยู่เลยนะอย่ามาด่วนสรุปนะครับนะมวยต่อยห้ายกนะ
ใจเย็นนะ
มวยชกกันห้ายกยังสรุปไม่ได้ว่าใครแพ้ใครชนะนะฮะ เกมต้องอ่านอนาคตมวยว่ามวยเป็น
แม่ เก่งเก่งด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไอ้แดงนี่สดจากไร่น้ำเงินนี่กระดูกมวยการผ่านมวยดี มามวยคนนี้ได้เด่นเลยนะครับ มาปล่อยตัวยกสองปล่อยตัวยกสอง ส้มตำยังเหลือนะส้มตำยังเหลือครับ ใครไม่ได้กินข้าวนะครับส้มตำยังเหลือนะครับ มาปล่อยตัวยกสอง แดงเร็วไฟหรือว่ารถไททันน้ำเงิน จอมแก่นสอเดชพันธ์ จอมแก่นเขี่ยขาหน้าไปโอ้ยสอดไปที่ขา มา ดูใน ในใครยังเหนียวกัน
สนุกมากนะฮะนี่อย่างเงี้ย ดูการออกอาวุธมวย ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับนะ ตามตาผมดูนะ
แดงนี่หันหันก็ได้ดีกว่าฝีมือน้ำเงินเดินเสียบ รูปร่างของน้ำเงินดูดูไม่ได้ใหญ่กว่านะเอ้ย เอ้ยโอ้ฝ่ายตีเอ้ยโอ้ย คะแนนเสียงที่แดงคะแนนเสียงที่น้ำเงินมือเทวดาเริ่มออกมาทีละนิ้วแล้วครับ มา อย่าหนีไปไหนอย่าหนีอย่าหนีมาแลกกันเลยมาเสียบเอ้ยโอ้ย โอ้
บอกบอกไม่ต้องจับยัดแทงเอา
โอ้โห ปลายหน้าเม็ดนี้เต็มเลย เอ้ย เอา มาออกให้ลูกไม่ต้องประหยัดแล้วอาวุธอะ มีอะไรออกให้หมดเลยยกสองแล้วมา มาแลกกันเลยชกให้สนุก หมดยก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 
หมดยกที่สองอ่ะหมดยกแล้ว
เอาสินสอดมา สิบหมื่นถ้าไม่มีปัญญาหามา ไม่ต้องมาคุยกัน ไปกลับบ้านทองกวาว
มาดูการแก้เกมนะแก้เกมทั้งสองคนนะครับนะ แดงจะแก้เกมยังไงน้ำเงิน ทำยังไงจะถึงตัวนะมาดูการแก้เกม
ไม่ใช่ มันแค่ขึ้นมา
ระดับระดับประเทศนะครับ
เหมือไม่ได้หรอกมวยได้เปรียบแล้วมาเหมืออยู่เลย
ฝั่งน้ำเงินนี่ โกอินเตอร์ไประดับโลกแล้วนะครับนะ โด่งดังอยู่ในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ
สามสองรอบนะ
ได้ผ่านการเซ็นสัญญาไปก็อีกหนึ่งคนแล้วนะครับนะ รายการใหญ่ระดับโลกนะครับของค่ายมวยสอเดชพันธ์
เจ็ดสี่นะ สามสองให้เจ็ดสี่แล้วนะ
มาดูกันต่อยกที่สาม
เอาก่อนพ่อก่อนเดินเลย
แดงยศ น้ำเงินจอมแก่นสอเดชพันธ์นะ
เดินเดินเดิน
มาดูกัน
ปังเข้าไปปังเข้าไปปังเข้าไปเดินดิเตะบนนั่ง โอ้ย โอ้ย ทีบโอ้ย
จับเชือกให้ดีนะครับจับเชือกให้ดีนะมวยนะ
มาแลกกันเลยมาแลกกันเลยลูกซ้ายอย่างนี้ มา ค่อยๆค่อยๆโอ้โห แข้งขวานี่เต็มพุงเลย
เอาก่อนดีแดงมาแล้ว
จอมแก่นขอดูสักพัน
เฮ้ย ตี
มา ดูในดูใน แอนโอ้ย ขวาโอ้ย
เดิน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  โอ้ย เดินโอ้ย
โอ้โหแข้งขวานี่สุดยอด
เดิน
โอ้ยเกี่ยวหน้าไปทีนึง จอมแก่น ลูกซ้ายมาโอ้ยสุดปัง
เดินดิ กลัวแล้ว
มา
ซ้ายดิซ้าย
บังแล้วโต้อย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหเหลี่ยมนี้ สุดยอด โอ้ย ดูใน
ตี
ในแข็งแรงกว่าตี หักออกมาตี ยังไม่ชัดเจน
มวยต่อยสองหนึ่งไง
โอ้ย
เฮ้ย
ศอกเจอศอกแลกกันเลยลูกมา
เตะดิเตะเตะ
ไม่ต้องกลัวแล้วความเสี่ยงกันที่หลัง
ขวาขวา
โอ้ยประสานแข้ง
เตะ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 
หมดยกหมดยกแม่ ตบมือมือคนนี้เลยครับโอ้โห สุดยอด มันครับ
ไอ้ดำนายแข็งแรงหน่อยดิ เตะมันยอมแล้วมวยมันยอมหนีอย่างเดียวมวย
ครับฝากแฟนมวยครับ
เดินนะเดินนะ ไม่ได้แล้วชนะไปแล้วร้อย
คู่นี้ถ้าแพ้ชนะนะครับ มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งแน่ครับ
ไอ้ดำไหนแข็งแรงนะขยันหน่อยนะ
มาปล่อยตัวยกสี่
ไปพันหนึ่งเลย
โยฟา
วันนี้เดียวพอให้มึงชนะพอ
รถไททันน้ำเงินจอมแก่นถูกที่สูสี
เดินเดิน เดินเตะเลย
โอ้ยแข้งขวาแข้งซ้าย ขวาก็แทงขวาพับเลย
เดินโยแล้ว
ตีอุ้ยในเสียบอุ้ยแลกกัน
เดินเตะเตะ เอาทีดิ
โอ้โหแดงหัว
ไม่มีไรไม่ไรไม่ไร เดิน ต่อยเดียวต่อยเดียว เอ้ยมีอะไร มวยทอดหัวแล้วไอ้ทอดเพียง ตายแล้ว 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 ยัดไส้แล้ว บอกเลย เร็ว เร็ว ยัดไส้ยัดไส้เชื่อกำลัง ตายแล้ว
หมดยกสี่หมดยกสี่ชิงดำฮะ
หนีอย่างเดียวมวยอยู่
เชี่ย
ไอ้พี่มาเลย ห้าร้อย
บรรยากาศเริ่มตื้นขึ้นมานะฮะ ตอนน้ำเงินใส่เกมห้าเต็มกำลังเลยนะ
ไอ้ดำ ต่อยดีแล้วมวยไม่แพ้เลยมวยแพ้อะไรวะ ดำแข็งแรงเลยอย่าล้มนะ
ใครหลุดใครหลวมถ้าผิดพลาดมาเนี่ย แพ้ได้เลยนะครับมวยคู่นี้นะว่าสูสีมากนะสูสีมาก
ดำมวยชกดีแล้ว มวยชนะเยอะยงเมื่อกี้ ไอ้ดำมันหนีตายแล้วมวยอ่ะ ขยันนะออกแข้งเต้นหน่อยเต้นหน่อย แข้งอย่างเดียวแข้งอย่างเดียว ตายแล้วตายแล้ว ตายหมดแรงแล้ว
โฟกตีนเยอะตีนเยอะ
มันบังไม่ได้พวกตีนเยอะ เดินบี้บี้บี้ ใกล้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 ๆโอ้ย ไม่มีไร เดินดิ โอ้ย โอ้ย ดำเดิน เดิน เตะเตะ ไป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  เดิน ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
พอแล้วพอแล้ว
สูสีมากครับสูสีมากเลย สูสีกันสุดๆเลยครับ
มองให้ดูสิ
โอ้โหโต้สวยครับลูกนี้โต้สวย
เฮ้ยปล่อยเชือกเลยปล่อยเชือกเลย เชือกกำการ ตีขวาเยอะตีขวาเยอะ เตะเตะโอ้ยโอ้ยพอพอพอ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเตะเลย
ต่างคนต่างโบกครับต่างคนต่างโบก
พอแล้ว มวยได้ใช่ไหมไอ้เหี้ยแพ้ได้ไงได้เยอะใช่ไหม
มวยคู่นี้แพ้ชนะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
มองยังไงก็
สุดยอดสุดยอด
มองยังไงก็ได้มองให้เหมือนกรรมการนะครับ โอ้โหหันไปทางมุมแดงครับ เดี๋ยววิจารณ์ให้ฟังนิด